สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ห่วย <laughs> สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ มันไหวเธอได้ปะ <laughs> นี่ ซื้อรองเท้ามา นี่ควรนี่ ก็ไม่เชิงว่าตั้งใจว่าให้ของขวัญปีใหม่นะ เพราะว่า ไม่คิดว่ายายอยากใส่ที่มันหุ้มข้อ ทีนี้ได้ยินเล่าว่า โอ้ย อยากได้แบบมันหุ้มคอน่ะนะ บัดนี้เจ้าของสั่งมาแล้วมันน้อย ก็เลยเอามาให้ยายใส่
นั่นน่ะเนาะ
เออ
แต่แม่ยังบ่ดี
เออ ก็เลยเอามาให้ยายใส่ ก็เลยเล่าว่าให้ของขวัญปีใหม่นี่บ่อย อันนี้น่ะ ก็บ่อยากอื้อปานใดแหม ข้อยละบ่อยากอื้อปานใด เพราะว่าข้อยสั่งมาแล้วมันน้อยกว่าตีนข้อยซื่อๆ น่ะนะ ข้อยบ่ คือบ่ได้ตั้งใจว่าซื้อมาให้ของขวัญปีใหม่ ข้อยละบ่อยากอื้อ
มันคือจะขี้ตั๋วจักหน่อย
เออ มันคืออยากขี้ตั๋วน่ะนะ คันมันพอดีเจ้าของกูคือซ่องสิบ่ได้ดอกบ่หั่นนะ มันละบ่อยากอื้อปานใดเด้ <laughs> นี่ ก็มันก็สวยดี แล้วก็ได้ยินยายบอกว่าเวลาใส่รองเท้าแบบนี้ มันสิหลุดออกจากตีนแล้วว่า อันนี้ใส่ไปไฮ่ไปนา มันจั่งบ่หลุดออกจากตีน ตีนมันอันเฮาเฒ่าแล้ว แล้วว่า มันหลุดบ่มีเหื่อ
อันตัวนี้ยังใครเนี่ย ตัวหนึ่งน่ะ มัน
มันมีเหื่อตีน
เออ มันบ่มีเหื่อ แล้วมันแห้งไปเลย แล้วเวลาเฮาย่าง ห้อยเกิบมันอยากเมือเฮือนก่อนแล้วว่า <laughs> ก็เลย โอ้ ก็คิดพ้อว่าอัน ที่แรกนั่นคิดว่าแม่บ่อยากใส่ที่มันหุ้มข้อ
ใส่ไปใส่มันก็บ่หลุด
เออ บาดนี้ใส่ลงไป บาดนี้ ใส่ย่างไปอันหั้นไปนี่มันก็บ่หลุดออกจากตีน ตาชาญเฮ็ดหยังบาดนี้ มา
ด้ามผ้า
เฮ็ดด้ามผ้า เอ้า เฮ็ดด้ามผ้าก็เอายางอันขัดเข่ายางอันนี้บ่
มันบ่มีขี้ข้าง
เอาแต่เก่าก็เอาฝาอันอัด ไอ้ปุ๋ยซิกนี่ไง
เอาเนี่ยก็ได้
โอ้ ยาง
คือกัน เอามาใส่
โอ้ย ด้ามผ้าก็จะแม่นว่าเฮ็ดงามเหลือเกินเนาะ เอาก็พอไม้แก่นไม้หยังแหน่ซั่นดอก
โอ้ย ไม้แก่นมันก็ซี่ยาก
<laughs>
เอาไม้ไผ่นี่ก็ยังแห้ง
สวรรค์นั่นแหละ ซี่จ๊ะจ๊ะ
สวรรค์มันก็น้อยอยู่เนาะ
ฮะ
สวรรค์มันน้อย
สวรรค์ส่ำใด สวรรค์ดอกสวรรค์ใหญ่ก็มี
ดอก เอาดอกสวรรค์ใหญ่น่ะมันใหญ่โพด อันนี้มันน้อยนี่
เอา สิเอาน้อยส่ำใดซั่นดอกหวา สิเอาน้อยส่ำใหญ่
แล้ว
มันบ่มี
ซื้อมีดเอาอันถือผ้าบ่ผ้าบ้องเนาะมันจังบ่เฮ็ดด้ามยาก
ว่ามันขี้ร้ายเว้ยเนาะ
เออ
มันขี้ร้ายเราก็เอาแบบจั่งซี้ล่ะ
มันงามหลายเขาก็จะใส่นำเด้ เห็นบอกเขาไปใส่นำเลย
อัน น่ะเสริมว่าให้ข้อยแบบจั่งซี้เดะ อันซื้อเกิบคันมันทนหลาย แม่บักเจ๋งบ่อยากซื้อเดะ เออ มันนานได้คู่ใหม่มันว่า โอ้แม่นความมัน
เข้าใจเนาะ
เออ มันเข้าใจเมียเดะ <laughs>
อันนี้ก็คือกันแม่นบ่
อ๋อ เออ
เอาคือกูหน่อยมามันจังได๋อีกกูใหม่
บ่แม่น มันบ่รู้จักว่าข้อยสั่งเกิบนี่
บ่เว้าดอกอันไปตลาดมันพุธบ่หันเกือบมีแต่คู่งามๆแหม
มันบ่รู้จักว่าข้อยสั่งเกิบนี่นะ <laughs> เพราะว่าเสื้อผ้านั้นบ่ปานใด
บ่
แต่เกิบนี่ข้อยสั่งดุกว่าหมู่
อืม
โอ้
โอ้ย
วิธีทำ ต่อด้ามผ้า เออ ตามด้ามผ้า เอาด้ามผ้าใส่ มันเป็นผ้าแบบจั่งซี้นะ
เขาเอิ่นตามนี่บ่ล่ะเนาะ
ตามด้ามผ้า เออ โอ้ยยังมันขิวเด้ นี่
อยู่ไอ้ผม
อีเอาอีกข้างหนึ่งบ่บัด
ยันบ่อยู่เว้ย ใส่อีกก่อน
ใส่หลายๆ
ใส่ได้หลายบ่อึดบ่อยากดอก
เออ
<laughs> ยางคัดเข่าลงสี
สมัยแต่กี้เอาไปเฮ็ดยางลบเด้ สมัยเขียนดินสอนี่เอาไปเฮ็ดยางลบได้ยางขัดเข่านี่
เออ
เออ ลบกระดาษ ลบอันเฮาเขียนดินสอนั่นนะ
มีสู้เกียนให้เกียนให้
เออ เอาไปเฮ็ดยางค่ะ อันนั้นเอาไปเฮ็ดอันนั้นยางลบ
เออ
สมัยยังน้อยบ่มีเงินบ่มีซื้อเงินซื้อยางลบ
โอ้ยแต่อันเฮาแต่สมัยเฮาก็แฮง อันนั้นดินโซน่ะค่ะสองข้อมือนี่ก็เอาไม้ไอ้นี่ซุบเอา
เออ
ต่อ
คือพ่อวะ ว่านี่สอเสีย
<laughs>
<laughs>
โอ้
โอ้เฮ็ดสอเสียบ่
สอเสียสอเสียบ่
เออสอเสียว่ะ
บ่รู้จักซะดินสอเหีย
เออ
อยากเฮ็ดสอเสือบ่ติบ่แม่นสอเสียสอเสีย <laughs> เว้าบ่ถอกแหม
จื้อ
เอาแล้วก็เว้าสองอยู่ตัวความนึงเพิ่นก็ว่าสอเสียไงมันเฮียน่ะเขาเอิ้นโอ้ยสอมันเสียแล้ว
มันเสียแล้ว
เออมันเสียแล้ว มันเสียแล้วก็มันเฮียแล้วอันเดียวกันน่ะนะ
เต้ มันอันเขา สำเนียง สำเนียงวะ
มันออกมันบอกคนละข้างคนละอย่าง
เออ เออ
บอกคนละอย่าง
เสียกับเฮียมันอันเดียวกันก็คือ
เออ จวดโลด
ตะลุยไปใส่มือแล้วไม่แห้งแล้วเนาะ
เบิ่งเบิ่งเอาไปที่อมพูดอมพูด
นี่แล้วน้องไปตามกัน
อัน คันตะลุยใช้มือนี่ข่อยสิท่าเบิ่งอยู่เพิ่นสิจับขึ้นฮอดหูบ่หรือขึ้นฮอดก้นก่อน เออ อย่าคือปั๊บก้นปั๊บโลดอยู่ดอก เพิ่นสิว่าลืมฮอดหู
บ่ได้จม
บายหูมันเย็นน่ะเพิ่นว่าน่ะ
จมปั๊บเลย น้ำลายจมปุ๊บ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 
บ่ จักเด้บ่จักเทื่อเด้ ว่าอันนี้ เสร็จแล้วก็เช็ดก้นโลดแหล้ว สำเร็จแล้วบ่บาดนี้ เป็นตาอยู่บ่
เป็นตาบ่อยู่เลยวะ
เนาะ
อย่างมันบ่แน่น
เออ
มันบ่คืออัน
บ่คือ
พลาสติก
ลองเบิ่งก่อน
แล้วบ่บอกกันให้อีมุกเอามา
เออบ่บอกให้อีฝนเอามาขังไว้เนาะเอามาใส่
เขามีคางอะไรเนาะ
มี หัวหน้ามันพาปลูกอยู่
เวลาปลูกคางเนาะ
เออปลูกคังเอามาใส่ซ้ำเอามาใส่ด้ามผ้านี่แหม
เว้าแล้วเอามาใส่กกกระถินได้ผ้าเจ้าบ่คักเนาะ
พอดีบ่ได้จังซ้อออกไม่เก่งเคีย
บ่มีความรู้เลยข้อยก็เลยบ่อื้อเบิดเนาะ
เขาใส่เฟือง
มันไม่
ข้อยเห็นแต่เขาใส่ต้นซำสาแล้วตายมับโลด
ตายต้นน้ำตาตาย
เออ ตายน่ะแล้ว
เออตาย
ตาย
คันเป็นเด็กน้อยนะคันถือผู้ใหญ่ตัวน่ะข้อยเชื่อเต็มร้อยเลยพู้นน่ะผีหอยตงเตงตงเตงอยู่เพิ่นว่าเดะเนาะเขาเอาใส่เฟือง <laughs> ขึ้นไปห
เฟืองมันไป้หอย
อยไว้ห้อยไว้
เออเอาใส่เพื่อนแล้วก็ไปกอไว้แต่พวกคำสา
เออ เออ คันเขาตัวว่าพู้นน่ะ เขาเฮ็ดหุ่นอันผีหลอกข้อยเชื่อเต็มร้อยเลย
กกกระถินใส่ผ้ากับกกอันนี้ก็กินคือๆกันแหล้วเนาะ
โอ้ มือแตก มือแตก
ผิงไฟยามมื้อแลงเด้พี่น้องถ้ารถกับข้าวมื้อนี้คือส่งสิบ่มาดอกเพราะว่า
มาแล้วเด้
มันไปแล้วบ่
ยัง
ยัง
ว่าบ่ได้ยินบ่มื้อนี้พัน
มัน
โอ้พูดๆเนาะลืมข้าวเว้ย
โอ้ ย กับข้าวกับข้าวอยู่เลย
หมกปลาแซ่บๆแซ่บ
หมกปลาเออ หวยลืมก็เป็นเด้คนเฮาความจำอัลไซเมอร์กินเบิดอะ ได้แล้วบ่
แล้ว
ว้ข้อยละจนบ่รู้
แล้วแล้วยังบ่ทันได้เซาะแต่นี่ล่ะด้ามมันเซาะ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 ตัวนี้ล่ะ
จนบ่รู้เมื่อว่าอันมันแล้ว
ให้มันเซาฮ้อนก่อน
จนบ่รู้เมื่อว่ามันแล้วมันไวโพดเว้ย
แล้ว สี่แล้ว
<laughs> เอาจบคลิปให้แน่ตา สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายเนี่ย FC
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บอก FC จะได้เปลี่ยนเสื้อแล้วเด้อ
มื้อนี้นะบ่ได้อาบน้ำเด้อ FC เด้อ
<laughs>
จะว่าจังซั่นจังซี่แต่เมื่อวานเด้อเสือตัวนี้แต่เมื่อวานเด้อ เสือมาผสมแต่เมื่อวานเลยเด้อบ่ได้อาบน้ำเด้อมื้อนี้เด้อ
สารภาพเองเลย
อย่าว่าได้โอ้ยเบิ่งคลิปหน้าตายแล้วกินอันเป็นติงๆมาหมดเลย
นี่ กินมันออก ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ